สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะเช้านี้ปีใหม่มีเตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่งนะคะ ในช่วงที่รอลูกค้าอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านมารีวิวกับรถคันนี้เลย คันนี้เป็นรถรุ่น 4 ประตู Hi-Lander 1.9 เกรด ZP นะคะ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 980,000 บาทถ้วนนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ถ้าตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัว M นะ สำหรับรุ่นนี้ก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สี จะมีสีเทาแลมโบนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุก แต่ถ้าสีขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้บอดี้ปี 2023 ถามว่าแตกต่างจากบอดี้ปี 2022 ไหม ภาพรวมแล้วไม่ต่างนะคะ <laughs> วันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะคะ มารับชมแบบให้เห็นกันแบบเต็มตาแบบชัดๆกันไปเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เรามารับชมในส่วนของบอดี้ภายนอกกันก่อนนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะสำหรับตัว Hi-Lander นะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบสีโครเมียมนะคะ Double Dimension นะคะ เป็นสี two-tone จะมีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกกับสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์กระจังหน้า 2 ชั้นขนาดใหญ่ เป็นเขี้ยว 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนไฟหน้านะคะ รุ่นนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by LED Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน แล้วก็ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกจากโครมด้านบนนะ มาอยู่ด้านล่าง ออกแบบมีลักษณะ <coughs> เรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้นะตัวรองท็อปนะ ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ถ้ามองภายนอกรวมๆนะ จะไม่ต่างจากเกรด M เลยนะ แต่ตัวนี้เป็นเกรด ZP นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสี two-tone ขอบ 18 ค่ะ สวยๆ แบบพรีเมียมแบบนี้ไปเลยนะ ยางจะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ของเขาจะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเกรด Z ZP หรือเกรด M ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เขาจะมีขนาดเท่ากันหมดเลย แต่อยู่ที่ว่าจะได้ลายไหนนะคะ ถ้าเกรด ZP และเกรด M จะได้ลายนี้สี two-tone นะคะ ถ้าเกรด Z ก็จะเป็นแบบ สีอลูมิเนียม สีแบบอลูมิเนียมแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ พอดีแถวๆนี้ไม่มีเลยนะ โอเคนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะมาต่อนะโลโก้ Hi-Lander ด้านข้างจะเป็นโครเมียม กระจกมองข้างซ้ายขวาสี two-tone นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาให้แล้วเรียบร้อย บันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะ จะเป็นสีดำตัดกับ อลูมิเนียมแบบนี้นะคะอลูมิเนียมอลลอยนะมือจับนะคะจะเป็นโครเมียมตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือจับโครเมียมให้ก็แลดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ มามองมุมหลังนิดนึงนะคะกับรุ่นนี้ก็จะได้ประมาณนี้ถือว่า หล่อพรีเมียมอยู่นะ ไฟท้ายนะคะ Duo Sonic เวลาเราเปิดแสงไฟจะส่องสว่างทั้ง2ดวงนะคะพร้อมๆกันเป็นหลอด LED ให้ความสว่างไสวชัดเจนสวยงาม ประโยชน์ของเขานะคะให้ ความปลอดภัยนะคะกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นก็คือถ้าคนที่ขับตามหลังเรามาก็จะสามารถมองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็สวยงามด้วยนะแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานนะคะสำหรับหลอด LED โลโก้ ZPDDI โครเมียมนะคะมือจับด้านหลังจะเป็นโครเมียมใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือจับโครเมียมแบบนี้สวยพรีเมียมลงตัวมากๆเลยนะ กันชนท้ายนะคะตัวนี้ ออกแบบมาเป็นแบบ Built-in นะคะ Aerodynamic Built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะออกแบบมาให้ขึ้นลง2 step ค่ะขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ก็สำหรับรุ่นนี้4ประตู Hi-Lander 1.9 เกรด ZP นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 980,000 บาทถ้วนค่ะ ก็สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะคะสามารถทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับรุ่นนี้กุญแจนะคะ เป็นกุญแจ Isuzu Genius Entry เป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้มาให้แล้วเพียงแค่ท่านยืนด้านประตูคนขับนะคะ80 องศาหรือด้านผู้โดยสาร 80 องศาเอามือเปิดตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ สวยงามและดูหรูหรามากนะคะมาดูแผงประตูกันก่อนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะปุ่มควบคุมต่างๆก็ตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนลูกค้าจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอพา ทุกท่านแบบมองภาพรวมดีกว่านะคะ สวัสดีเจ้า <laughs> ไอ้สัมพันธ์เจ้าเอารถจอดด้านปุ้นกับเนอร์เจ้าต้องปุ้นเนอร์ ค่ะลูกค้ามาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนแบบชมแบบคร่าวๆภาพรวมนิดนึงแล้วกัน รุ่นนี้นะหน้าจอนะคะขนาด9นิ้วนะแอร์ออโต้นะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบ manual 6 speed นะคะพวงมาลัยพรีเมียมหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนนะคะทุกคน มองมุมกล้องหลังนิดนึงนะคะประมาณนี้เป็นห้องโดยสารตอนหลัง ลูกค้ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนละกันก็สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะบ๊ายบายนะ